เน้นโปรตีน จะทำไข่ไมโครเวฟง่ายๆนะคะ เอาน้ำใส่ถ้วย พอสมควร ตอกไข่ลง ตอกไข่ลง อ้าว แตกไหม ไม่แตก แล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้ม จิ้ม จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟ หนึ่งนาทีก็พอนะคะ แล้วเราก็จะได้ไข่ต้มด้วยไมโครเวฟไว้กินกับมาม่า เน้นโปรตีน <laughs> เอ่อ อยาก อยากแนะนำว่าให้ใช้ถ้วยใบใหญ่หน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าถ้วยใบเล็กเนี่ย มันมีโอกาสที่ไข่จะมาโดนขอบ ขอบถ้วยที่มันร้อน แล้วมันจะมีการระเบิดเล็กน้อย แต่ไข่แดงจะไม่ระเบิดค่ะ เพราะว่าเราจิ้มให้ผนังเหนียวๆที่ห่อหุ้มไข่แดงอยู่มันทะลุแล้วนะคะ ต้องจิ้มด้วยไม้จิ้มฟันให้ทะลุก่อนนะคะ แต่ให้ระวังแค่ว่าถ้าเราใช้ถ้วยเล็กไปเนี่ย มันอาจจะไข่อาจจะโดนขอบถ้วย แล้วมันก็จะระเบิดเล็กน้อยนะคะ ไม่ ไม่รุนแรงอะไรนะ ก็นี่เป็นวิธีการต้มไข่แบบไม่ติดถ้วย แล้วก็ง่ายเนาะ ก็ ก็มาทำให้ดูกัน เพื่อนๆอาจจะทำเป็นอยู่แล้วอะเนาะ อาจจะบางคนอาจจะไม่ ไม่ ไม่เคยทำ <laughs> ก็แนะนำกันเมนูที่ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ เรามาเจาะดูไข่กัน ข้างในเป็นไง ว้าว ลาวา ว้าว ว้าว อันนี้ อันนี้เป็นยางมะตูม อืม ก็คือกำลังกินเลยล่ะ กำลังอร่อยเลยล่ะ เมื่อกี้ดู YouTube เพื่อน เขาทำมาม่าต้มยำ <laughs> หิว <laughs> จัดเลย เราไม่ทำเหมือนเขาหรอก เราเอาแค่นี้พอเราเอาแค่นี้พอ อืม ยัง ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมชม Thanks so much. Bye bye.